กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ผมก็จะมาแจกเน็ตฟรีแล้วอย่ามีเงินค้างในเครื่องเพราะมันอาจจะหักได้อะ ไปเริ่มกันเลยครับผมเน็ตตัวแรก ดอกจัน878ดอกจัน162 344สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่2กิกระยะการใช้งานอยู่ที่7วัน ตัวที่2ดอกจัน935ดอกจัน77สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่5กิกระยะการใช้งานอยู่ที่30วัน ไปเน็ตตัวที่3ดอกจัน935ดอกจัน99สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่10กิกระยะการใช้งานอยู่ที่30วัน ตัวที่4ดอกจัน878ดอกจัน88สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่16กิกระยะการใช้งานอยู่ที่4วัน ตัวสุดท้ายดอกจัน935ดอกจัน33สี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะเป็นเน็ตความเร็วอยู่ที่500 MB ระยะการใช้งานอยู่ที่1วัน ก็ขอให้ได้กันทุกคนนะครับผมไปละ
Hey, there's no way without you and I.